สวัสดีครับ Pure Fiction ใหม่เล่นยังไง กับ trick เล็กๆ น้อยๆอีกนิดหน่อย แต่ก่อนจะเข้าไปดูขอฝากสปอนเซอร์หน่อยแล้วกันนะครับ มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Pure Fiction ที่ปรับมาใหม่เนี่ยรูปแบบการเล่นก็ยังคงจะเป็นเหมือนเดิม จัดทีมตัวละคร สี่ ตัวแล้วก็เลือก buff ให้ตรงกับทีมที่เราใช้ buff ในรอบนี้เนี่ยจะแยกเป็น สาม ทีมหลักๆ ได้แก่ ทีมใช้ skill กับท่าไม้ตาย ทีมโจมตีต่อเนื่อง และก็ทีม super break อะไรที่มันเหมือนเดิมเนี่ยเราข้ามไปก่อนแล้วกัน มาดูสิ่งที่มันเปลี่ยนไปภายในด่านกันดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือมอน หลังจากปรับมาแล้วเนี่ยเขาก็ปรับให้มอนกีกี้หรือไม่ก็พวกมอนตัวเล็กๆทั้งหลายเนี่ยสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ และแถมการที่คุณฆ่ามอนกีกี้เนี่ยคุณก็จะสามารถลดเลือดของบอสได้ด้วยเช่นกัน หรือก็คือมอนทั้งสนามเนี่ยมันสามารถแชร์เลือดกันได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าคุณจะตีมอนตัวไหน ถ้าหากคุณฆ่ามอนกีกี้บอสเองก็เลือดลดลงไปด้วย และเราจะต้องตีมอนกีกี้หรือว่าบอสเนี่ยจนหลอดเลือดของมันหมดหลอด เราถึงจะสามารถไป wave ถัดไปได้และเราได้เพิ่งปรับมาล่าสุดเนี่ยตัว wave แรกมันจะเป็นมอนกีกี้หมดเลย ห้า ตัว ส่วน wave ที่ สอง กับ wave ที่สามเนี่ยเราถึงจะค่อยเจอบอสที่ยืนอยู่ตรงกลางนะ เรื่องมอนเสร็จไป เรื่องสำคัญอีกอย่างที่ปรับมาในรอบนี้ก็คือ buff ที่อยู่ภายในด่าน อย่างที่เห็นมันจะขึ้นเป็นศูนย์ทับหนึ่งร้อย คือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเก็บแต้มวิญญาณนักสู้ให้ครบตัว buff เนี่ยถึงจะทำงานขึ้นมา แล้วเราจะเก็บแต้มวิญญาณนักสู้นี้ยังไง ข้อที่ หนึ่งทำตามเงื่อนไขในรอบนั้นๆ อย่างถ้าเป็นรอบนี้เนี่ยการที่เรากด skill ใส่มอน มอนทุกๆหนึ่งตัวที่เรากด skill โดนเนี่ยเราจะได้รับ ห้า แต้ม สมมติคุณเป็นตัวปัญญากด skill ไปโดน ห้า เป้าเลยเนี่ยคุณก็ได้มาเลย ยี่สิบห้า แต้ม อย่างที่ สอง ได้จาก buff ที่เราเลือกก่อนจะเข้าห้อง ซึ่งการได้รับนี้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขต่างกันออกไปตาม buff แต่ละอัน แต่ยังไงเงื่อนไขมันก็จะสอดคล้องกับความสามารถของ buff นั่นแหละ อย่างเช่น ถ้าเป็น buff ที่มัน buff ทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยพวกเราจะต้องโจมตีต่อเนื่องเพื่อได้แต้มวิญญาณนักสู้ ซึ่งจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ buff ที่เราเลือกมาให้มันเข้ากับทีมที่เราใช้นั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่น อย่างของทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องเลือก buff โจมตีต่อเนื่อง และภายใน buff เนี่ยมันก็เขียนไว้ว่าเวลาเราออกตีต่อเนื่องหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้รับ สอง แต้ม ซึ่งถ้าเป็น buff อันอื่นๆ ปริมาณแต้มก็อาจจะไม่เท่ากัน อาจจะมากกว่าหรือว่าอาจจะน้อยกว่า หลังจากที่เราเก็บแต้มวิญญาณนักสู้จนเต็มร้อยแล้วเนี่ยตัว buff ก็จะทำงานขึ้นมา และเราสามารถดูระยะเวลาของ buff ได้จากการดูที่แถบ action ลักษณะมันก็คล้ายๆกับ buff โรบินนั่นแหละ พอถึง turn ปุ๊บ buff ก็จะหายไป ตอนที่ buff มันติดอยู่เนี่ยเรายังคงสามารถเก็บแต้มวิญญาณนักสู้ได้อยู่ แต่เราจะเก็บได้สูงสุดอยู่แค่ สามสิบ หน่วย ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดสิบ เนี่ยเราจะต้องรอ buff มันหมดก่อน แล้วถึงจะสามารถเก็บแต้มวิญญาณนักสู้ให้มันเต็มร้อยใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง ในขณะที่เราอยู่ใน buff นี้เนี่ยผมแนะนำนะว่ามีอะไรคุณใส่ให้หมดเลยนะ เพราะว่าตัว buff มันค่อนข้างจะแรงมากๆ แต่บางทีมันอาจจะแรงแค่รอบนี้ก็ได้นะ และสำหรับ buff ในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการเร่ง action หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้มอนโดน damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เรากด skill ใส่มอนเนี่ยก็จะมี fix damage โดนใส่มอนแล้วก็โดนมอนตัวข้างๆแถมให้ด้วยโดยรวมแล้วเนี่ยการที่เขาปรับมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวปัญญาทั้งหลายสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามอนมันเยอะเราจะทำเงื่อนไขอะไรก็ทำได้ง่ายอย่างเช่นการตีเกราะแตกครบสามตัวฮิเมโกะถึงจะออกโจมตีต่อเนื่องหรือถ้าเป็นอย่างเฮอร์ต้าเราตีมอนให้เลือดลดเหลือครึ่งหลอดเฮอร์ต้าก็จะออกโจมตีต่อเนื่องเวลามีมอนเยอะๆแล้วมันเกิดใหม่เรื่อยๆเนี่ยตัวละครพวกนี้เนี่ยก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ดีขึ้นด้วยและแถมการที่เราฆ่ามอนกีกี้เนี่ยก็ยังช่วยแชร์เลือดกับบอสได้อีกทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องไปเล็งบอสแค่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นจากเดิมที่พวกตัวปัญญาเล่นได้ดีอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ที่ปรับมาใหม่เนี่ยก็กลายเป็นว่าสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นอีกแต่ก็ไม่ได้ส่งผลดีกับแค่ตัวปัญญาอย่างเดียวนะไอ้พวกตัวละครที่มันตีสามเป้าหรือว่าตัวตีเป้าเดี่ยวบางตัวเนี่ยมันก็พอจะเอามาเล่นผ่านได้อยู่เหตุผลก็แบบเดียวกันเลยครับมอนมันแชร์เลือดกับบอสเราสามารถตีมอนกิกี้เพื่อลดเลือดบอสไปได้ไม่จำเป็นจะต้องมาตะบี้ตะบันตีใส่แต่บอสเพราะว่าอย่างบางตัวละครเนี่ยเราจำเป็นจะต้องตีกรอบบอสให้แตกก่อนถึงจะทำ damage แบบเยอะๆใส่ได้อย่างเช่นทีม super break หรือทีม damage สดเนี่ยตอนที่บอสมีเกราะกับบอสไม่มีเกราะเนี่ย damage มันห่างกันใช้ได้อยู่นะถ้างั้นต่อไปเราไปในส่วนของ trick ใช้ในการผ่านอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะเป็น trick หรือเปล่าแต่ก็หวังว่ามันจะช่วยคุณได้บ้างก็ที่จะบอกเนี่ยก็จะมีแค่ของห้องสี่เท่านั้นแหละคิดว่าห้องสามเนี่ยยังไงทุกคนก็น่าจะผ่านกันแหละถ้าจะติดก็คงจะติดที่ห้องสี่นี่แหละเพราะเป็นห้องที่ยากที่สุดห้องสี่ครึ่งบน wave แรกเนี่ยถ้าคุณเป็นตัวละครที่ตีเป้าเดียวตีสามเป้าเนี่ยแนะนำให้คุณพยายามตีปลาบูไปก่อนถามว่าทำไมเพราะตอนปลาบูตายเนี่ยมันระเบิดโดน damage ใส่มอนข้างๆด้วยมันจะช่วยให้เราเคลียร์มอน wave แรกได้เร็วขึ้นจาก damage ของมันแต่ถึงไม่อย่างนั้นตัวมันเองตอนระเบิดเนี่ยก็ยังแปะ debuff ลดเกราะใส่มอนที่มันระเบิดใส่ได้อีกฉะนั้นก็ทำให้ไอ้มอนตัวที่เหลือที่เราไม่ได้ตีเนี่ยมันโดน debuff ไปโดยปริยายแล้วก็โดน damage ด้วยส่วน wave ที่สองกับ wave ที่สามเนี่ยบอสมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็จะมีมอนข้างๆอีกสองตัวถ้าตัวละครคุณตีสามเป้าหรือว่าตีเป้าเดี่ยวเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้คุณพยายามตีมอนตัวข้างๆบอสไม่ต้องไปเล็งบอสพยายามฆ่ามอนที่อยู่ตัวข้างๆบอสถ้ามี skill ที่มันเป็นการแปะ debuff หรือแปะสถานะอะไรเนี่ยคุณก็เอาไปแปะใส่บอสทิ้งไว้ได้เลยแล้วเราก็มาเน้นในการฆ่าพวกลูกน้องแทนเพราะว่าตอนที่ลูกน้องตายเนี่ยเราได้ประโยชน์หลายอย่างตัวละครบางตัวได้ประโยชน์จากการที่เลือดลดตัวละครบางตัวได้ประโยชน์จากการที่มอนเกราะแตกการที่เราตีลูกน้องเนี่ยมันทำเงื่อนไขพวกนี้ได้ง่ายขึ้นแถมตอนมอนลูกน้องตายเนี่ยเราได้อะไรอีกเราได้แต้มค่าวิญญาณนักสู้เราได้แต้ม Pure Fiction ฉะนั้นผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้คุณเน้นตีพวกลูกน้องดีกว่าในส่วนของบอสหลักเนี่ยผมแนะนำว่ารอมันเกราะแตกก่อนคุณค่อยเอา skill ไปลงที่มันแทนตอนนี้มันยังมีเกราะอยู่เนี่ยคุณก็ตีลูกน้องรอไปถ้ามันมาเอิญเกราะแตกเมื่อไหร่ก็ค่อยไปซัดบอสทีหลังครับเพราะถ้าทำอย่างนี้เนี่ยถึงแม้คุณจะไม่มี damage พอจะปิดบอสได้เนี่ยคุณก็ยังพอจะมีแต้มที่ได้จากการฆ่าลูกน้องเอามาเสริมในการใช้ผ่าน Pure Fiction ได้เพราะว่าการที่คุณจะได้ดาวครบเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องผ่านทั้งห้องบนห้องล่างให้แต้มรวมกันครบ หกหมื่น อย่างน้อยๆเนี่ยห้องนึงเนี่ยคุณก็ต้องได้แต้ม สามหมื่น นะแต่ถ้าได้เยอะกว่านั้นอีกห้องนึงก็จะได้สบายไปครึ่งบนก็มีแค่นี้แหละครับส่วนครึ่งล่างก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับใช้หลักการเดียวกันกับห้องข้างบนได้เลยนะก็หวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์กับคุณบ้างนะครับเพราะเผื่อใครยังไม่ผ่านเขาจะได้มีแบบว่าแนวทาง นิดๆหน่อยๆ เอามาช่วยให้เผื่อเขาดูแล้วมีอะไรกระตุกจิตกระชากใจมาช่วยให้เขาผ่านได้นะไม่มีอะไรจะบ่นละ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย กดไลค์กด sub ด้วย